เราออกจากความยากจนเข้าเลี้ยวเข้ามาเรื่องน้ำมันแพง คนซื้อซวยคนขายรวยเนี่ยนะฮะ <laughs> พี่ทวียังไงฮะผมมีความรู้สึกว่าไอ้ที่น้ำมันแพงเนี่ยด้วยวิกฤตการณ์สงครามในยูเครนในรัสเซียเนี่ย มันทำให้ปั๊มน้ำไอ้บริษัทน้ำมันรวยอื้อซ่านะไม่มีใครเคยถามว่าเฮ้ยพอน้ำมันวันนี้ตลาดโลกขึ้นไปสมมุติ100 กว่าเหรียญเนี่ยพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นบาทหนึ่ง80 ตังค์บาทหนึ่ง80 ตังค์ แต่ขอโทษน้ำมันสำรองอ่ะไม่เคยเช็คสต็อกนะ เพราะคุณมีน้ำมันสำรองอยู่ในแท้งเนี่ย เป็นพันกว่าล้านลิตรอ่ะเท่ากับถูกหวยโดยปริยายนะหลายๆปั๊มเนี่ยประเภทเจ้าเล่ห์ไงพอพรุ่งนี้ประกาศขึ้นน้ำมันปุ๊บเนี่ยนะวันนี้ทุ่ม2 ทุ่มกูปิดปั๊มแล้วกูไม่บริการแล้วเพราะพรุ่งนี้กูบวกไปได้อีกต้องบาทหนึ่งบาท80อย่างเงี้ยน้ำมันอยู่ในแท้งอยู่แล้วอ่ะแล้วพรุ่งนี้ก็เพิ่มกำไรได้อีกสบายๆเสือนอนกินแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีการเช็คสต็อกก่อนนะว่าน้ำมันที่ค้างอยู่ในสต็อกเท่าไหร่ เป็นราคาเก่าเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะต้องขายในราคาเก่าสิไม่ใช่ว่าเอะอะปุ๊บน้ำมันโลกขึ้นวันนี้พรุ่งนี้คุณขึ้นราคาแต่เวลาน้ำมันลงราคาเนี่ยผมยังไม่เห็นมีลงสักปั๊มหนึ่งนะพี่ทวีคุณสุปัน เนี่ยช่วงวันสองวันที่สถานการณ์มันดูเหมือนกับจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเนี่ยราคาน้ำมันลงแต่พรุ่งนี้ผมก็ยังไม่เห็นราคาน้ำมันลงนะ แล้วมันจะลงเมื่อไหร่ล่ะแต่เวลาขึ้นมึงขึ้นเลยอ่ะ พี่ทวีมองยังไงครับตรงนี้
คือประเด็นเรื่องน้ำมันเนี่ยผมคิดว่าถ้ารัฐมนตรีพลังงานทำงานจริงๆนะ
นะฮะ
หรือมีไหวพริบสักหน่อย ควรจะตั้งข้อสังเกตอยู่สองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกคือทำไม บริษัทน้ำมันเนี่ยนะฮะ ถึงได้รวยเพิ่มขึ้นจากในปริมาณที่ลูกค้าเท่าเดิม
ครับ
คือน้ำมันเราไม่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ส่งออกไปมากมายนะเราก็ใช้ลูกค้าที่เป็นคนไทย
เออ อืม ครับ
69 ล้านคนก็ไม่ถึง75 ล้านคนแล้วหดมา68 ล้านคน
อืม
คือเรา69 ล้านคนมาเป็น10 ปีแต่ทำไมกำไรของน้ำมันมันถึงเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นี่ผมคิดว่าน่าตั้งข้อสังเกตโอเคส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะราคา
อือฮึ ครับ อืม
นะแต่ราคานั้นเป็นเพราะอะไรเพราะคุณไปเพิ่มราคาหรือเปล่า
อือฮึ
มันเรื่องมันต้องมาโยงกับเรื่องสต็อกนะฮะว่าสต็อกน้ำมันยังไงอันที่สองคือเรื่องที่คุณศักดิ์ชัยพูดเนี่ยคือว่า
คือ อะฮะ
ระบบโครงสร้างของน้ำมันเนี่ยนะมันมีตลาดแบบไหนรัฐบาลต้องอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจ นะ
อืม
ไอ้สัดส่วนของการแบบตลาดจรเท่าไหร่ตลาดที่ซื้อมา ที่ต้องมีเวลา
อืม
timing ของมันเนี่ยเท่าไหร่สัดส่วนเท่าไหร่นะฮะ
อืม ครับ
ผมเคยพูดในรายการนี้อยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
ทำไมไม่บอกเลยครับว่ามีคุณบอกราคาเท่านั้นเท่านี้
เออ
แต่คุณทำไมไม่ทำเพิ่มอีกช่องเลยแต่ราคาตลาดโลกณวันนี้เท่านี้
อืม อืม อืมครับ
ราคาที่ปลายสายควรจะเป็นเท่านี้คุณประกาศไปพังชิ้นสิกระทรวงพาณิชย์ประกาศเลย
ครับ ครับ เออ
ว่าน้ำมันตลาดโลกวันนี้ 115นั้นราคาที่ปลายสายเท่าไหร่
อืม อืม
ประเด็นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรไหมครับเพราะเราไปมีไอ้ buffer stock คือกันชนคือไอ้กองทุนน้ำมันเนี่ยเป็นตัวทำให้มันไขว้เขว
อืม อืม อืม
มันไปติดกับดักมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ครับ
นะฮะเพราะอะไรเพราะเราไปเก็บเงินมาจากน้ำมันบอกว่าอ้างว่านะฮะ
เออ อืม
เพื่อที่จะเอาไว้ชดเชยให้กับประชาชน
อืม
ในที่เพื่อเวลาน้ำมันแพงจะได้เอาเงินเหล่านี้มาชดเชย
อืม ครับ
แต่คนที่เสียภาษีน้ำมันโดยส่วนใหญ่หรือมีอัตราส่วนที่สูงขึ้นคือคนใช้ดีเซล
อืม
แต่คุณไปชดเชยใครส่วนใหญ่ชดเชย
อืม อืม
คือเบนซินนะฮะเก็บจากเบนซินแต่คุณไปชดเชยกับดีเซล
ครับ เออ ครับ
แก๊ส
ครับ
นะฮะ
ใช่
แล้ว โดยอนุมานว่าคนที่ใช้เบนซินคือคนรวย
ครับ
ซึ่งไม่จริง
ไม่จริง ก็เพราะ
คนจน
ตาสีตาสาตามท้องไร่ปลายนาเนี่ยเครื่องรถไถนาเนี่ยนะไอ้ควายลงควายเหล็กทั้งหลายเนี่ยเบนซินทั้งนั้นนะและเบนซินที่ลิตรหนึ่งเกือบ50
ใช่
บาททั้งนั้นนะไม่ใช่เบนซินโซฮอล์นะ
กลุ่มที่ใช้น้ำมันเนี่ยอย่างเกษตรกรอย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงนะ
ครับ เออ
แล้วหน้าเกี่ยวข้าวหน้าแรงต่างเนี่ยน่าจะลงไร่ลงนาหน้าฝนเนี่ยต้องใช้น้ำมันเบนซินนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งคือพวกวินมอเตอร์ไซค์พวกมีมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
นะพวก
เออ
food delivery นะ
ครับ
ต่างๆพวกวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆหรือแม้แต่คนทำงานออฟฟิศที่เป็นระดับเงินเดือนน้อยๆใช้มอเตอร์ไซค์
อืม อืม ครับ เออ ครับ อะฮะ
คนเหล่านี้ต้องเสียค่าต้องเอาเงินมาใส่ในกองทุนน้ำมันนะฮะ
อืม อืมอืม
แล้วเดี๋ยวนี้คนรวยใช้ดีเซลสิครับเพราะอะไรหนึ่งผู้ประกอบการที่มีปิกอัพทั้งหลายคือบริษัท
อืม
รวยๆทั้งแหละ
อือฮึ
นะฮะ
อืม
ขนส่งที่โลจิสติกจากต่างประเทศทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ อืมอือฮึ
นะฮะอันที่สองในนี้ลดราคาแพงๆยุโรปก็ใช้ดีเซล
ใช่ดีเซลเออ
นะฮะ
ครับ
เนี่ยคือทำไมไม่ถกกันเรื่องอย่างนี้บ้างว่า
เออ
มีข้อมูลไหมว่าสัดส่วนของ มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่เกษตรกรเท่าไหร่มาเทียบกับคนใช้ดีเซลนี่คุณยันดีเซลอย่างเดียว
ครับ อืม อืม
นะฮะโดยไม่นึกถึงว่า
ครับ เออ
คนที่เป็นใช้เบนซินเนี่ยคือคนจนที่แบกรับ
เออ ครับ
นี่คือประเด็นผมคิดว่า
อืม
มัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับ
อืม
ข้าราชการไทยนะ
อะฮะ
คือเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะมันเกิดมาทุกครั้งนะฮะ
เพราะ ครับ ใช่ใช่
เกิดมาทุกครั้งและครั้งนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงมาก
อะฮะเขา
ถ้ารัฐบาลแก้ผิดพลาดที่ผมคิดว่าประเทศไทยจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนานมากเพราะอะไรไหมครับ
ครับ เออ
ครั้งนี้มันเจอสองอย่างที่เขาเรียกว่า stagflation คือผมใช้คำภาษาไทยว่าเงินเฟ้อเจอเงินฝืดจากปัญหาราคาน้ำมัน
ครับ อืมชะงักงาน เออ ครับ
เงินเฟ้อเพราะราคาน้ำมันทำให้สินค้าราคาแพง
อืม
แต่เงินฝืดเกิดจากกรณีที่เศรษฐกิจมันไม่ดี
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้เคยเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งในเมืองไทยแต่ครั้งล่าสุดคือเกิดปี17 นะตอนนั้นน้ำมันในตลาดตอนนั้นเกิด
อืม อ๋อน้ำราคาน้ำมัน
1617ตอนเกิดมหาวิปโยคนะฮะตอนนั้นที่ต้องไล่รัฐบาลเผด็จการออกไปนะฮะ
ครับ อะฮะอะฮะ ครับ อืมอืม
ตอนนั้นน้ำมันเนี่ยผมจำได้ตอนผมยังเรียนมัธยมอยู่เนี่ยประมาณ 45 บาร์เรลต่อลิตร
อะฮะ ครับ
45 บาร์เรลนะฮะตอนช็อค
อืม
oil shock นะฮะ
45เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ ต่อบาร์เรล
อะฮะ
45 เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
แต่ว่าราคาค่าเงินตอนนั้นเนี่ยฮะ
อะฮะ
มีคนทอนมาบอกประมาณ 125
ประมาณ 23 บาท อะฮะ
แต่ณวันนี้เรา130แสดงว่าหนักขึ้นแล้ว
ครับ
นี่ผมคิดว่าถ้าหากยังแก้ปัญหาปิดฝาปิดตัวอย่างนี้ผมคิดว่า
อืม
วิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยจะมาแน่คนจนก็ยิ่งจนไอ้ปัญหาที่เราพูดหัวข้อแรกคนจนเนี่ยคือคนกลุ่มนี้แหละ
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้อันหนึ่ง
ครับ
อันที่สองที่วันนี้เห็นแถลงคือท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะยืนตรึง30 บาทต่อลิตรของดีเซล อีกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าความเข้าใจผิดของรัฐหรือหน่วยงานรัฐคือเรื่องไฟฟ้า
ครับ
ยังบอกวันนี้แถลงบอกว่าจะถ้าหากว่า ครอบครัวไหนใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300 วัตต์เป็นเงินประมาณ 1,200 บาทเนี่ยจะให้ใช้ไฟฟ้าฟรี
เออ ครับ
นะฮะ
อือฮึอืม
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากถ้าคิดอย่างนี้เพราะอะไรไหมครับ
อือฮึ ครับ
คนที่ใช้ไฟฟ้าน้อยไม่ใช่คนจนนะครับ
เออเพราะมีหลายบ้าน
ไม่ใช่ครับ
<laughs> มีหลายบ้าน
คนรวย
<chuckles> ครับ
คนรุ่นใหม่ที่แต่งงานแล้วไม่ค่อยอยากมีลูก
เออ เออ
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ที่อยู่บ้านจัดสรรนี่ไม่อยากมีลูกอยู่สองคนใช้ไฟนิดเดียว
อืม อืม
คือไม่ต้องดูอื่นไกลเราดูเพื่อนๆเราสิครับที่ครอบครัวเล็กใช้เงินเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลสมัยสัก2
ครับ เออ
ปีก่อนที่ไฟฟ้าฟรี
ครับ
คนกลุ่มนี้ใช้ฟรีตลอดแต่คนที่รับภาระคือคนจน
อ๋ออือฮึเออ
เพราะคนจนเขาอยู่ในครอบครัวใหญ่เขาไม่มีปัญญาที่ไปซื้อบ้าน
ครับ
นะแยกครอบครัวออกไป
เออ ใช่
อันนี้ผมดูจากข้อมูลที่เป็นจริงนะ
ๆอือฮึ
จากแถวบ้านผมนี่แหละนะฮะอยู่ชานเมืองนี่แหละ
ครับอืมๆ อืม
คนรวยทั้งนั้นเลยที่ใช้ไฟฟ้าฟรีทำงานออฟฟิศไม่มีลูกมีลูกคนเดียว
อืม อืม อืม
ต่างๆกลางวันไม่อยู่บ้านเพราะต้องไปทำงาน
ครับ
นะบางคนเนี่ยรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยค้าขายอยู่ข้างนอกแล้วบ้านเอวเองนานๆทีกลับมานอนอย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ
อะไรเงี้ยนะแต่ข้างบ้านผมอีกหลังนึงเนี่ยสองสามหลังเนี่ยไม่ใช่หลังเดียว
เออ อะฮะ ครับ เออ
อยู่ครอบครัวใหญ่ฮะขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาไม่มีเงินที่ไปซื้อบ้านหลังบ้านอยู่
ครับ เออ ครับอืม
คือจะมาดูวัดง่ายๆมันไม่ได้นะผมคิดว่ามันต้องมาตีโจทย์ให้แตกว่า
อืม ใช่ ใช่
ที่ใช้ไฟน้อยคนรวยหรือคนจน
เออ อะฮะ
นะอันนี้คือผมว่าปัญหาของวิธีคิดของรัฐซึ่งอันตรายมาก
ครับ อืม ครับ
ผมก็มาฝากไว้ว่าครับ
แต่ที่